ตอนนี้เรามาอยู่ตรงแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ เป็นการถ่ายรูปที่น่าหวาดเสียวมาก เพราะต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังว่ารถมันมาหรือยัง เพราะว่าจุดไคลแม็กซ์ของการถ่ายรูปก็คือกลางถนนครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะฮะ นี่ เราจะเจอภูเขาไฟฟูจิอยู่กลางถนนเลยนะฮะ สวยมากเลยครับมุมนี้ นะฮะ ภูเขาไฟฟูจิอยู่กลางถนนเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ภูเขาไฟฟูจิอยู่กลางถนนเลยนะครับ คนนิยมมาถ่ายรูปตรงนี้กันมากเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็เป็นภาพที่สวยด้วย ดูนะครับ แต่มันจะอันตรายมากนะครับ เพราะระหว่างถ่ายรถมาต้องดูให้ดีๆ จุด สำคัญมันอยู่ตรงกลางถนน กลางถนนจริงๆครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจุดกลางถนนให้ดูนะครับ นี่ สวยไหมครับ จบนะครับ